สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ มีอัปเดตอีกแล้วนะคะกับโปรเจกต์เรื่องนี้นะคะเป็นจีนแนวปัจจุบันนะคะโรแมนติกแล้วก็บวก comedy แล้วก็บวกดราม่านิดๆนะคะ วันนี้วันไหนยังไงก็เธอค่ะ First Frost นะคะสำหรับเรื่องนี้นวนิยายต้นฉบับสนุกมากๆนะคะ เหมือนกับเป็นเรื่องราวของพี่ชายนะคะของซางจือของพวกเราจากเรื่องแอบรักให้เธอรู้นั่นเองค่ะ นั่นก็คือซางเหยียนนะคะ พี่ชายสุดฮิปนั่นเอง ซึ่งก็จะได้ท่านประธานค่ะ คุณป๋ายจิ้งถิงมาแสดงนะคะ แล้วก็รับบทนี้หลังจากที่โอ้โหมีข่าวลือมาตั้งแต่คุณจางหลิงเหอมาเรื่อยๆ แล้วก็มีคุณซ่งเวยหลงนะคะ เรียกได้ว่าบทซางเหยียนต้องสูงนะคะ สูงหล่อแล้วก็เท่ๆค่ะ ส่วนนางเอกนั้นนะคะ ตอนแรกก็เป็นคุณหวังชูรานเนาะข่าวลือมา แล้วก็มาเป็นคุณจางอี้ซีนะคะ แล้วก็มาเคาะลงตัวที่คุณจางรั่วหนานนี่แหละค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็รอติดตามชมกันได้ ถ้าท่านใดนะคะ ชอบการฟังนวนิยายสนุกๆก็ไปฟังกันได้ที่ลำนำรักนักเขียนนะคะ Novel Lover ค่ะ ช่องนั้นก็ช่อง YouTube นะคะ แอดวานก็เล่าไว้จนจบเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้วันไหนยังไงก็เธอสนุกมากเลยค่ะ แต่ว่าก็เล่าไว้เป็นไฮไลท์สนุกๆนะคะเอาละค่ะสำหรับในข่าวนะคะ ก็มีการยืนยันแล้วนะคะ ว่านักแสดงก็จะเป็น2ท่านนี้นะคะ เดี๋ยวต้องเอาแหล่งที่มาหน่อยนะคะ <laughs> เป็นนักข่าวนะคะบล็อกเกอร์ของทางชินฮั่น New Film and Television นะคะ เป็นผู้ที่เขียนข่าวนี้ว่ายืนยันแล้วว่าเป็นคุณป๋ายจิ้งถิงแล้วก็คุณจางร่วนหนานนั่นเองค่ะ ในบรรดานะคะละครหลายๆเรื่องที่มีโปรเจกต์ที่จะถ่ายทำนะคะ ก็มีการแบบว่ามีข่าวลือมาเรื่อยๆว่ารายชื่อของนักแสดงนั้นจะเป็นใครกันบ้างนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นั้นนะคะ ก็จะมีการปรากฏตัวของตัวละครนะคะซางจือกับต้วนเจียฉุยด้วยนะคะ ซึ่งเป็นตัวละครที่เป็นพระเอกนางเอกนะคะ จากเรื่องแอบรักให้เธอรู้นะคะ ซึ่งเท่าที่หวานรู้ก็คือได้น้องจ๋ายนะคะ น้องจ๋ายที่น่ารักมากๆจะมาเป็นต้วนเจียฉุยของพวกเราค่ะ ในที่สุดนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มีการแบบเล่าลือมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นนวนิยายที่ชาวเน็ตนะคะ ที่เขาชอบอ่านนิยายเขาก็ชอบอะเรื่องนี้มันมีความน่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นใครน่าจะมารับบทเป็นซางเหยียนนะคะ ก็เอาเป็นว่าคุณไปจิ้งถิง ถ้าถามถึงความเหมาะสมไหมเหมาะสมมากๆเนาะคุณไปจิ้งถิงก็ถือว่าวัดเทแล้วก็ทักษะการแสดงก็ดีมากๆเลยนะคะ เขานั้นนะคะเป็นดาราที่มีคุณภาพแล้วก็อยู่ในวงการบันเทิงก็เป็นพระเอกแถวหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ รูปลักษณ์ก็โดดเด่นมากๆ เช่นเดียวกัน แล้วก็เมื่อบวกด้วยมีแฟนแล้วเนาะตอนนี้ <laughs> ก็น่ารักมากๆนะคะคบกับคุณซ่งอี้อยู่นะคะก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่มีความแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นอย่างดีนะคะไม่ได้มีข่าวเสียหายใดๆเลยบนโลกอินเทอร์เน็ตค่ะก็คุณไป๋จิ้งถิงเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์อย่างแท้จริงนะคะในเรื่องของผลงานการแสดงของเขานะคะทุกๆเรื่องก็เรตติ้งได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะในปัจจุบันค่ะในแง่ของความเข้ากันได้ของบทบาทนะคะความเป็นไป๋จิ้งถิงกับซางเหยียนนั้นน่ะหวานว่าก็เหมือนกับเดินออกมาจากในนวนิยายต้นฉบับเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าตัวละครซางเหยียนนั้นจะเป็นตัวละครที่ข้างนอกเนี่ยจะดูเหมือนว่าไม่ใส่ใจ ไม่แบบคือเหมือนกับเย็นชาอะไรแบบนี้แต่จริงภายในใจก็เป็นคนที่อบอุ่นมากๆคอยสังเกตอะว่าแต่ละผู้หญิงที่ตัวเองรักนั้นขาดอะไรอยู่บ้างแล้วก็แบบคือเอาใจใส่อะเป็นผู้ชายในแนวเอาใจใส่แต่ว่าพอภายนอกแสดงออกนี่มักจะแสดงออกแบบเย็นชานะคะเพราะฉะนั้นคุณไป๋จิ้งถิงนี้โอ้โหผ่านฉลุยแน่นอนเลยนะคะส่วนสำหรับนะคะน้องจางรั่วหนานก็เป็นนางเอกในรุ่นที่ 95S นะสำหรับคุณจางรั่วหนานนะคะสำหรับหวานแล้วนะคะหวานมีความรู้สึกว่าคุณจางรั่วหนานเนี่ยคือปกติเนี่ยเป็นคนที่น่ารักอะแต่ว่ายังไม่ใช่อยู่ในระดับที่จะเป็นในเรื่องนี้นะในนางเอกของเรื่องนี้นะคะจะต้องเป็นคนที่สวยในระดับนางเอกละครอะนางเอกอะแบบนางเอกอะซึ่งจริงๆแล้วคนที่เหมาะสุดๆน่ะก็คือคุณหวังชูหรันสำหรับบทละครของนางเอกนะคะเรื่องวันนี้วันไหนยังไงก็เธอนะคะแต่ว่าถามว่าเป็นคุณจางล้วนหนันมาโอเคไหมโอเคอยู่แล้วค่ะด้วยทักษะแล้วก็ฝีมือการแสดงของคุณจางล้วนหนานนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะคือเธอสามารถรับมือได้กับบทนี้แต่ตอนนี้เราก็พูดถึงว่ามันเป็นเหมือนกับตัวละครที่เดินออกมาจากในนวนิยายไม้นะคะก็คือไม่ใช่เพราะว่าคุณจางล้วนหนานก็ยังไม่ใช่ความสวยในระดับของหวนอี้ฝานนะคะนางเอกจากในนวนิยายเรื่องวันนี้วันไหนยังไงก็เธอนะคะก็เอาเป็นว่าค่ะเคมีต้องมีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าคุณไป๋จิ้งถิงนี้เล่นกับนางเอกท่านใดก็มีเคมีที่ดีค่ะส่วนในแง่ของรูปลักษณ์แล้วก็อารมณ์นะคะก็อย่างที่บอกว่าเธอมีความน่ารักมากกว่าความสวยนั่นเองนะคะก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็คือด้วยความที่ตัวของนวนิยายต้นฉบับเป็นอะไรที่สนุกมากๆอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่นำมาดัดแปลงเป็นบทละครเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากจะให้ท่านนักเขียนบทนะคะไม่ต้องไปดัดแปลงเยอะค่ะ <laughs> ไม่ต้องไปดัดแปลงเยอะเพราะว่าในนิยายอ่ะมันดีมากๆอยู่แล้วนะคะนอกจากนะคะคุณไป๋จิ้งถิงแล้วก็คุณจางรั่วหนานแล้วนะคะก็ยังมีน้องจ๋ายมาด้วยค่ะจ๋ายเซียวเหวินนะคะแล้วก็มีคุณจางเหมียวอี้ค่ะก็จะมาแสดงอยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะคะก็คุณจางเหมียวอี้น้องน่ารักมากๆเลยเนาะก็จะมารับบทเป็นซางจือนะคะส่วนน้องจ๋ายของอัดวานก็จะมารับบทเป็น ต้วนเจียฉีนั่นเองค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่ารักลงตัวนะคะไม่ได้เห็นน้องจ๋ายมาเป็นพักหนึ่งแล้วนะพักใหญ่ๆเลยนะคะซึ่งก็ขอให้มีงานมาเรื่อยๆละกันสำหรับน้องจ๋ายเซียวเหวินนะคะก็อยากจะให้มีละครออกมาให้พวกเราได้ชมกันบ่อยๆนะคะส่วนทางด้านของน้องจางเหมียวอี้นะตอนนี้ก็ด้วยความที่มีความน่าหวานนะคะถ้าจัดเหมือนกับจัดไปใน ดาราที่มีหน้าตาหวานๆก็น่าจะอยู่ในแถบด้านๆของน้องหลี่หลันตี้นะคะสำหรับน้องจางเหมียวอี้นะคะก็มีความอ่อนโยนนะคะใบหน้าแล้วก็ดูแล้วก็มีความสดชื่นทางสายตาค่ะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าน้องเขาก็สวยนะคะก็รอดูกับบทน่ารักน่ารักนะคะกับบทซางจือในเรื่องนี้นะคะวันนี้วันไหนยังไงก็เธอนี่แหละค่ะโปรเจกต์นี้นะคะจริงๆแล้วก็ขึ้นเนาะขึ้นชื่อโปรเจกต์ไว้นานมากๆแล้วนะคะแล้วก็มีข่าวลือมาเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีเลิกที่แบบว่าจะต้องเปิดกล้องนะคะไหว้ฟ้าดินเสียทีนะคะแต่ตอนนี้ก็มีพระเอกนางเอกเรียบร้อยแล้วนะคะก็คงจะเร็วๆนี้พวกเราคงจะได้ยินข่าวว่าพวกเขาเปิดกล้องถ่ายทำกันนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะเราก็รอดูกันนะคะคุณไป๋จิ้งถิงกับคุณจางรั่วหนานค่ะก็ เขาทั้งสองท่านก็มีละครออกมาให้พวกเราดูเรื่อยๆโดยเฉพาะคุณจางรั่วหนานตอนนี้ก็มีหลายๆเรื่องเลยนะคะที่เป็นจีนปัจจุบันก็ทยอย on air มาให้พวกเรานะคะได้ดูกันนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างมีท่านใดนะคะคิดเห็นเป็นประการใดกับคุณไป๋จิ้งถิงที่มารับบทเป็นซางเหยียนนะคะแล้วก็คุณจางรั่วหนานที่มารับบทเป็นเหวินอี้ฝานนะคะก็สามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้หวานเชื่อว่านวนิยายต้นฉบับนะคะวันนี้วันไหนยังไงก็เธอเนี่ยก็น่าจะมีเพื่อนๆนะคะที่เมืองไทยหรือว่าคนไทยหลายๆท่านเนี่ยที่ชอบอ่านนะคะได้อ่านไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องนี้มีความน่ารักดีเนาะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะแล้วเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะกับกองละครกองนี้เดี๋ยวหวานจะมาอัปเดตข่าวเรื่อยๆนะคะให้กับท่านผู้สนใจได้ติดตามข่าวกันนะหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ